รวม ห้า มือถือน่าซื้อเตรียมเปิดตัวในไทยปลายปี สองพันยี่สิบ สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมบริอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำ ห้า มือถือครับที่เตรียมเปิดตัวในไทยนะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าก็จะมีรุ่นที่เปิดตัวภายในปีนี้ แล้วก็รุ่นที่เปิดตัวในปีหน้านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าจะมีมือถือรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Let's go realme X เจ็ด Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า Refresh Rate ครับ รุ่นนี้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะฮะ ใครนะครับที่เป็นสายเล่นเกมหรือว่าใครที่ชอบหน้าจอสวยๆนะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ เนื่องจากว่าเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับบอกได้เลยว่าสวยงาม touch ลื่นแน่นอน แถมยังให้ค่า Refresh Rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สายเกมเนี่ยถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี เก้า แน่นอนครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี แน่นอนครับ ใครนะครับที่อยากจะได้มือถือที่เล่นเกมได้หน้าจอสวยๆ แถมรองรับเครือข่าย ห้าจี เนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ มาดูในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มองมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับ แถมยังมีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วย ในด้านของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งทาง realme ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเวลาที่เร็วมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ปล่อยให้แบตเหลือจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอกใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เราก็ สี่สิบ สามสิบ เราก็ชาร์จแล้ว ดังนั้นบอกได้เลยครับว่าชาร์จเร็วตัวนี้เร็วมากๆแน่นอนเลยนะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว realme X เจ็ด Pro ห้าจี นะครับ บอกได้เลยว่าจะเปิดตัวในไทยวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนราคาที่เราจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับจะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับก็จะเป็นความจุแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดครับก็จะเป็นความจุที่แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ย้ำอีกทีนะครับว่าราคาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ เอาเป็นว่าเรามารอดูวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมดีกว่าครับว่าจะเปิดตัวมาเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คาดการณ์นะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้แหละ น่าจะบวกลบไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าคลิปนั้นเนี่ยจะเจาะรายละเอียดทุกอย่างเลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ realme X เจ็ด Pro ห้าจี Oppo Reno ห้า Series โดยซีรีส์นี้ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Reno ห้า แล้วก็ Reno ห้า Pro นะครับซึ่งสเปคทั้ง สอง รุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับโดยจะแตกต่างกันที่ขนาดหน้าจอครับโดยเจ้าตัว Reno ห้า ธรรมดาครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว โดยที่ Reno ห้า Pro ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เหมือนกันทั้งคู่เลย panel หน้าจอเลือกเป็น panel โอ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยให้มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าในด้านของความสว่างหน้าจอครับ Reno ห้า Pro เนี่ยจะเปิดได้สว่างกว่าฝั่ง Reno ธรรมดาอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยฝั่ง Reno ห้า ธรรมดายังมีมาให้อยู่นะครับแต่ว่า Reno ห้า Pro เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านการทำงานครับเจ้าตัว Oppo Reno ห้า เนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกสองศูนย์ ส่วนฝั่ง Reno ห้า Pro ครับตัวนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี เก้า ซึ่ง ซี พี ยู ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี เหมือนกันเลย แต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานต่างๆครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมแนะนำเป็น MediaTek จะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้smooth แล้วก็ไหลลื่นมากๆเลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเล่นเกมก็แนะนำเป็นเจ้าตัว Reno ห้า ธรรมดาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบประสิทธิภาพกันจริงๆครับเจ้าตัว Dimensity หนึ่งพัน Plus ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรเลยนะจะเล่นเกมก็ได้ใช้งานทั่วไปก็ดีนะครับส่วนในด้านของกล้องครับทั้งสองรุ่นนี้บอกได้เลยว่าสเปคกล้องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับโดยทั้งคู่ครับจะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลประกอบด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้านเลนส์ macro สอง ล้านแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับทั้ง สอง รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แล้วก็มีกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ทั้งคู่เลยนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว Oppo Reno ห้า ธรรมดาครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับแต่ว่า Oppo Reno ห้า Pro เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับทั้งคู่ครับสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับซึ่งก็จะเป็น Super VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองครับขึ้นชื่อว่าชาร์จเร็วของ Super VOOC Flash Charge เนี่ยไว้วางใจได้เลยนะครับมาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดย Oppo Reno ห้า Series หรือว่าเจ้าตัว Oppo Reno ห้า แล้วก็ Reno ห้า Pro ห้าจี ทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายแล้วในประเทศจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับแต่ว่ามีรายชื่อที่ผ่านกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นคุณผู้ชมเนี่ยสามารถรอแล้วก็เตรียมที่จะเลือกซื้อได้เลยครับว่าจะเอา Reno ห้า หรือว่า Reno ห้า Pro นะครับส่วนในด้านของราคาผมขออนุญาตแนะนำเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนก่อนเลยนะครับเจ้าตัว Reno ห้า ครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันครับความจุแรกก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Reno ห้า ครับจะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ส่วนราคาฝั่ง Oppo Reno ห้า Pro นะครับรุ่นความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับก็จะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับย้ำว่านี่เป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดตัวในประเทศไทยยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะทำอัปเดตราคากันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจะบวกลบไม่เกิน สองพัน บาทนะฮะส่วนเวลาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณท้ายเดือนนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าถ้าต้นปีหน้าก็ต้นเดือนหน้านั่นแหละครับไม่นานหรอกพูดให้ดูนานเฉยๆนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Oppo Reno ห้า Series Redmi Note เก้า ห้า จี Series ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเจ้าตัว Redmi Note เก้า ห้า จี Series นี้ครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันแต่จริงๆมันก็จะมีตัวที่รองรับ สี่จี ด้วยแต่ทั้งนี้นะครับผมจะหยิบยกมาเป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี นะครับนั่นก็คือรุ่น Redmi Note เก้า ห้า จี แล้วก็ Redmi Note เก้า Pro ห้า จี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Redmi Note เก้า ห้า จี กันก่อนเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ส่วนในด้านการทำงานครับ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวครับตัวหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ในด้านราคาครับเจ้าตัว Redmi Note เก้า ห้า จี ตัวนี้ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับโดยความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดของ Redmi Note เก้า ห้า จี ครับก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนเนาะส่วนฝั่ง Redmi Note เก้า Pro ห้า จี นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ panel หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ห้า จี Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวครับโดยตัวหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro สอง ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แล้วก็มีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้นะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ซึ่งทาง Redmi ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง ห้าสิบแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ แปดพันสามร้อย บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับแต่ว่ารุ่นที่เปิดตัวในประเทศไทยนั้นราคาที่แน่ชัดยังไม่ทราบกันนะครับแต่คาดการณ์ว่าบวกลบเนี่ยน่าจะไม่เกิน สองพัน บาท ส่วนคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับที่ไปเช็คในรายชื่อกสทชนะครับจะเห็นได้ว่า Redmi Note เก้า Pro ห้า จี หรือว่า Redmi Note เก้า ห้า จี เนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อนี้นะครับเขาจะใช้ชื่อว่า Redmi Note เก้า ที นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่าตอนเปิดตัวเนี่ยจะใช้เป็นชื่อไหนนะครับอาจจะเป็น Redmi Note สิบ ก็ได้ หรืออาจจะเป็น Redmi Note เก้า ที Note เก้า ที Pro อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ารองรับ ห้าจี แล้วก็เตรียมที่จะเข้าไทยแน่นอนนะครับถ้าไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าก็ต้องรอชมกันต่อไปนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Redmi Note เก้า ห้า จี Series Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series แน่นอนครับว่าเป็นซีรีส์เรือธงจากทาง Samsung นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ห้า จี เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ห้า จี นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยรองรับ ห้าจี ตามชื่อเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทั้ง สาม รุ่นนี้ก็จะมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันอยู่นะครับโดยความแตกต่างเนี่ยก็จะอยู่ในด้านของขนาดหน้าจอครับโดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดานะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลยนะครับโดยทั้งหมดนี้นะครับเลือกใช้ panel หน้าจอนะครับเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับในด้านของความละเอียดหน้าจอเนี่ยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดากับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะให้มาเป็น Full เอช ดี Plus นะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะให้มาเป็น คิว เอช ดี Plus หรือว่า สอง เค Plus นั่นเองนะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้ง สาม รุ่นนี้ก็จะให้มาเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแถมแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยโดนตัดออกไปทั้งหมดเหมือนกันนะครับส่วนในด้านการทำงานครับทั้ง สาม รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Samsung เลยนะครับนั่นก็คือ Exynos สองพันหนึ่งร้อย นะครับแต่ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับในด้านของความเร็วหรือว่าในด้านของ core ต่างๆนะครับว่าจะให้ความเร็วมาที่เท่าไหร่แถม จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอเนี่ยก็ยังไม่รู้อีกนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นตัวไหนนะฮะส่วนในด้านของกล้องนะครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดากับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะมีกล้องหลัง สาม ตัวเหมือนกันนะครับโดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ tele หกสิบสี่ ล้านแล้วก็เลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยทั้งคู่นี้จะให้มาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับจะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับตัวหลักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ periscope สิบ ล้านพิกเซลเลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยเจ้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดาเนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับทั้ง สาม รุ่นนี้ครับก็จะรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับซึ่งสเปคที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสเปคค คร่าวๆนะครับที่มีข่าวหลุดออกมาบ้างนะครับยังไม่ใช่สเปคที่เป็นทางการของทาง Samsung นะครับโดยเจ้าตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series นะครับเตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับสำหรับการเปิดตัวของเจ้าตัว S ยี่สิบเอ็ด Series นะครับก็จะเป็นการเปิดตัวในไทยนะครับหลังจากนั้น สอง สัปดาห์เนี่ยก็จะวางจำหน่ายเครื่องจริงเลยนะครับโดยใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของ Samsung หรือว่าเป็นติ่ง Samsung แบบผมเนี่ยก็เก็บเงินรอซื้อได้เลยนะครับส่วนราคานั้นก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือว่ามีรายละเอียดต่างๆนะครับหลังจากที่เปิดตัวแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series Xiaomi Mi สิบเอ็ด ในด้านของเจ้าตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด นะครับสเปคต่างๆเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่หลุดออกมาบ้างนะครับดังนั้นสเปคต่างๆเนี่ยไม่ครบถ้วนแน่นอนเลยนะครับซึ่งคาดการณ์ครับว่าเจ้าตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะมาพร้อมกับจอความละเอียดถึง สอง เค plus นะครับหรือว่า คิว เอช ดี plus นั่นเองค่า refresh rate เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับในด้านการทำงานครับแน่นอนว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด หรือว่า Android สิบเอ็ด อย่างแน่นอน ส่วน ซี พี ยู ครับเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เตรียมเผยโฉม ซี พี ยู ตัวใหม่จากทาง Qualcomm ครับอย่างเจ้าตัว Snapdragon แปดแปดแปด ครับซึ่งเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Qualcomm เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจรายละเอียดใน ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ตัวนี้นะครับทางเราก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะฮะส่วนในด้านของกล้องครับมีข่าวลือหลุดออกมาว่าเจ้าตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด Pro นะครับจะเลือกใช้ความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับแถมยังจะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ที่สามารถถ่ายภาพ macro ได้ในตัวอีกด้วยนะครับแถมเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับสำหรับกล้องหลัง ส่วนข้อมูลอื่นๆครับก็ยังไม่ได้มีหลุดออกมานะครับตอนนี้ก็จะมีหลุดออกมาประมาณนี้ ซึ่งคาดการณ์ครับว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด นี้จะเปิดตัวในช่วงมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าต้นปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะมีสเปคอะไรหลุดออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะและนี่เลยครับก็คือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ ห้า มือถือที่น่าซื้อและเตรียมเปิดตัวในไทยปี สองพันยี่สิบ เราก็ต้องขอแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะมีทั้งรุ่นที่เปิดตัวในปีนี้ และก็รุ่นที่เตรียมที่จะเปิดตัวในต้นปีหน้าหรือว่าช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับแต่ว่าทางเรานะครับก็ได้คัดสรรรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็รุ่นที่มีข่าวหลุดออกมานะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะมีรายชื่อที่ผ่านกสทช แล้วก็เตรียมเปิดตัวในไทยอย่างแน่นอนเลยนะครับส่วนในต้นปีหน้านะครับทางเราเนี่ยก็จะทำคลิป ห้า มือถือที่น่าซื้อในช่วงต้นปีเหมือนกัน เนื่องจากว่ามือถือที่เปิดตัวในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับเราก็เลยหยิบยกออกมาทำในท้ายปีนี้ก่อนนะครับขออนุญาตยืมก่อนนะครับสำหรับ ห้า รุ่นนี้ครับคุณผู้ชมชื่นชอบรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย หรือว่าใครนะครับอยากจะดูรายละเอียดข่าวสารเกี่ยวกับสเปคมือถือเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับวันนี้ผม Dream m o r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย